ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์จงเฮง
อาจารย์จงหิงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ มาติดตามเรื่องราวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะอาจารย์นี่เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้อาจารย์เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ฝันจังไดค่ะอาจารย์
โอ้ยอันว่าอัน มีคนมาเอิ่นบอกเพิ่นว่าเนาะอันเพิ่นว่ามานี่มานี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อันมีหยังดอกว่า มานี่สิบอกหนึ่งให้ฟังเพิ่นว่าบอกอิหยังดอก บอกเด็กบ่บอกให้ฟังในหน้าว่าเลขออกแต่ได้วิกนี่951เพิ่นว่า951เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่ละเว้ยอย่าตัวเฮาได้วะ ห่วยแม่นบ่แม่นก็ลองมึงเป็นหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
จะตัวกันได้เว้ยวะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงน้องสาวนี่ล่ะ
โอ้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนั่น
แม่น
อืม
951เพิ่นว่าซ่าน ก็เลยว่าเออ คันแม่นก็แม่นเด้อเว้ยอย่าตัวเฮาได้วะ
อืม
เพิ่นก็ว่าลองมึงติล่ะเพิ่นว่าบ่ลองก็บ่ฮู้ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมักเลขเลยเนาะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นมักบ่
ห้อยมากเลขอันแหละเราถือ อยู่กรุงเทพสองตัวสามตัวจนได้ป้าผัวพุ่นเด้อ
โอ
โอ้
้
ผู้เพิ่นเสียชีวิตแล้วนี่เนาะ
เออ
เพิ่นก็เสียบ่
ถือสามตัวได้เงินเกือบแสน
โอ้เพิ่นก็เสียบ่ทันเฮิงเลยเนาะเนาะ
บ่บางนี่ล่ะบาง เดือนเมษานี่ล่ะ
อืม
เดือนเมษาหรือพฤษภาวะ
อืมบ่ทันโดนเนาะเดือนเมษาเนาะ
นี่ละสองนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นย่างมาเฮือนบ่
แม่นเพิ่นมาหนาเฮือนนั่นล่ะเพิ่นมาเอิ่นหา
อืม
จะว่าหวยวีกนี่คือฝันเห็นปวกนี่เนาะวะ
ค่ะ
จังว่า
เพิ่นมากับไผ
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นแต่ว่าบ่เข้ามาในเฮือนดอก
เพิ่นมาคนเดียว อืม
อยู่หน้าเฮือนยืนก็คุยกับเพิ่นเออ
ยืนอยู่หน้าบ้าน
เพิ่นก็บอก บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ได้อยู่โดนเด้อข่อยฟ้าวอยู่เพิ่นว่าข่อยสิไปเฮ็ดงานเพิ่นว่า
อ๋
ค่ะ
เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดงานเออฟ้าวก็
อค่ะ
อืม
ไปทนตัวว่า
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็ได้บอกทีมถ่ายอีกเนาะเพิ่นว่า อันนั้นนำนี้เด้อเพิ่นว่า572เพิ่นว่า
อืมเพิ่นย่างตอนเพิ่นสิออกไปเพิ่นก็เลยเว้า
เพิ่นว่า 572 เออเพิ่นว่า572นำเด้อเพิ่นว่า ตัวนี้เพิ่นว่า572นำ
ค่ะ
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 572
เออเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
จำมาเพิ่นมาบอกว่าบอกเลขแล้วเพิ่นก็บอกว่า
ไปเพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวไปทำงานเพิ่นว่า
เพิ่นฟ้าว
เออสิบ่ทันงานเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
สิไปเฮ็ดงานเพิ่นว่าฟ้าวเพิ่นว่าสิได้ไปเพิ่นว่าเออไปซาว่าซั่นว่าแม่นเราบ่ทันได้ไปนี่จากว่าบ่ทันได้เสีย
ค่ะ
อืม
ชีวิต แต่ว่าแม่นบอกว่าเพิ่นสิสั่งไปเฮ็ดงานคือเคยเพิ่นไป
โอ้
จัง
ค่ะ
ดีๆอยู่นี่เนาะ
แม่น
แต่งตัวแบบงาม
เออก็คือเพิ่นนั่นล่ะคนเพิ่นมักแต่งตัวเนาะ
งาม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้นุ่งอีมาลุยซุยห่วมคือเฮาดอก
ค่ะ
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 เพิ่นคันบ่ดีเพิ่นมาสินุ่ง <laughs> เฮานุ่งบ่ได้เฮาแต่ว่าแม่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
จับถือ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นไป
ตั้งมาบอกเลขเนาะ
สิแม่นอยู่ เห็น
ตอนมีชีวิตเพิ่นก็มักซื้อแม่นบ่จ้ะ
มักซื้อจนถือในกรุงเทพแล้วถือเลขรู้คือหยังนี่
ค่ะ
ถือเลขอยู่
อืมค่ะ
สองโตสามโตแล้วก็ถือ เขตเลขนี่เราถือคัก
โอ้ ค่ะ
เออ
เราไล่เรื่อยไม่ไงนี่
ค่ะ
ค่ะ
บ่สองโตกับสามโต อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีค้างลอตเตอรี่นี่บ่อาจารย์ค่ะ
แม่น เราไล่เรื่อยเด้
ค่ะ
อืมเพิ่นได้เทื่อละจักใบค่ะอาจารย์
เป็นคน โอ้ยเธอละสองสามใบ
อืม
นั่งวันที่หาแล้วก็ได้อยู่ตัว
โอ
อืม้เด็กสามตัวเพิ่นก็ถือหน้าหลังก็ถือเลยบ่
สามโตก็ถือ
โอ้ค่ะ
อืม
เลขท้ายแล้วก็ถือ
เลขท้ายก็ถือ
ค่ะ
ก็บ่แน่เนาะ
แม่น
คนที่มักเลขตายไป ก็ยังมาบอกเลขคนเนาะ
มาบอก
แม่นแม่น
ค่ะ
เลขหมู่เนาะ
ค่ะ
เลข
บอกเลขเอื้อยเนาะ
อืมนอกเลขไอ้เอื้อย
แม่นแม่น
ค่ะ
ยังว่าสุดนี่ฝันเห็น ผีทั้งผีปีพี่น้องเพิ่น
โอ้
พี่มาบ่ที่เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็มาเอิ่นบอกคือกันอยู่เมื่อคืนหลายคืนนั่นล่ะ
เสียชีวิตไป อืม
คน
ค่ะ
ผู้นี้เป็นผู้เอื้อยเด้เนาะ
ผู้มาบอกใหม่ๆนี่ ผู้น้อง
เป็นผู้น้อง
พี่น้อง
ผู้บอกอีเอื่อยมื้อ ฟังสองสามคืนเพิ่นว่า950เพิ่นว่า
โอ
โอ้
้
อีโตเอื่อยได้นี่เพิ่นมา
เก้า
ค่ะ
บอกคือกันบอกแล้วพัดแนมไปพัดไปเห็นอยู่เฮือนเพิ่นพุ่น
โอ้
จังว่าเห็นทั้งสองคนในสุด
เป็น
จังว่าหวยหรือสิมีศูนย์บ่หรือจังได๋คือฝันเห็นแต่คนตายทั้งสองแต่ว่าเพิ่นว่า
ทั้งเอื้อยทั้งน้อง
อีเอื่อยนั่น
ค่ะ
โตเอื้อยบ่เพิ่นบอกว่ามานี่มานี่
มันนี้เพิ่นว่าเฮานอนอยู่ตัวนี้
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นมาท่านนี้ เพิ่นเอิ้นมาท่านนี้เฮาก็ได้อ่ะคือเสียงคุ้นๆหูว่าเสียงแบบ
อืม
แม่นไผวะมานี่เพิ่นว่าตัวนี้ เฮาก็ลุกมาดอกส่องไปเดี๋ยวเดียวไปเห็นยืนอยู่เฮือนเฮ็ดปื้อเวออยู่
โอ้อยู่หน้าบ้านของเพิ่น
เออเพิ่นไปเฮือนเพิ่นตัวนี้
ค่ะ
ห้อยแม่ใหญ่คือไปไวแท้เฮาคิดไปอุ๊ย เราตายแล้วตัวนี้ จังว่าเราไปไวเฮาว่า
เทิงน้องเทิงเอื้อยเพิ่นตายไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตายสูสีกันอีหนึ่ง อีน้องตายเมษาวันที่ 18อีเอื้อยพฤษภาวันที่2ยังว่า
ค่ะ
โอ
จำแม่น
ตาย้ไล่กันเลย
ยได้ไล่กันโอ
ตายไล่ป่วยกันมีแต่โรคแบบหลายๆคือกัน
้ แต่
ค่ะ
เป็นโรคมะเร็งทั้งสอง
ว่าเพิ่น โอ้
ค่ะ
จังว่าโอ้
เป็นโรคมะเร็งทั้งสอง
บาดนี้ผู้น้องนี่เพิ่นเสียชีวิตจักปีอาจารย์
ที่นี่ได้59ปี
โอ้ผู้น้องนี่อายุน้องนี่
59
59 ย้อนใส่60นี่ล่ะ
59
อืมอย่างเนาะ
59 เนาะ
เออ
อืม
มัน59หรือ60นี่วะมันสิได้เงินเดือนแล้วมันตายก่อน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
59 ย่าง60เนาะอาจารย์เนาะค่ะ
เออสิได้เงินเดือนแล้วยังวะมันตายก่อน
ผู้เอื้อยเด้อาจารย์บัดนี้
อีเอื้อยนั่นเลย67
ผู้เอื้อยนี่ 67
67ปี
แต่ว่าหัดหลายแน่เนาะให้เพิ่นเลือกเอาคันเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นเลือกเอา
ค่ะ
FC นะ
ก็กันอายุไว้เนาะ
แต่ว่าฝันเกี่ยวพวกนี้
ค่ะ
ค่ะเกี่ยวแก่คนตายเนาะ
เพราะว่าฝันเห็นคนตายทั้งสองคนเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ตายไล่เลี่ยกันที่
ตายดีเดียกันที่ละอีหนึ่งตายเดือนหาอีหนึ่งตายเดือนหก
ค่ะ
โอ้ค่ะ
นี่แหละ มีแต่ป่วยตายกระทันหันถึงสองเลย
ป่วยเนาะ
จังว่าเห็นมาเว้าเรื่องเลขให้ฟังเทิงสองคน แต่ว่าเพิ่นก็มักเลขเทิงเอื้อยเทิงน้องเพิ่นนี่หรอก
ค่ะ
มักเบิดทั้งสอง
แม่น คันผู้ฮู้ก็เคยเบิ่ง YouTube ก็สิเคยเห็นไล่ดอกแม่ใหญ่มันก็ได้
โอ้โอ้แม่ใหญ่อันที่
อ๋อค่ะค่ะ
เราเสียชีวิตนี่เนาะ
เออแล้วก็บอกเลขในช่องนี้คือกันนั่น
ค่ะ
โอ้ก็เคยไปเอาเราอยู่กันมาแม่ใหญ่นี่
ค่ะ
เออแม่ใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคหมานนำกันเนาะถือว่าอาจารย์จงเฮงงวดนี้ฝันดี บ่ได้ฝัน
แต่ว่าคันเด็กส่วนตัวเนาะแต่ว่ามันเป็นเด็กสองตัวสิเอาบ่
ค่ะตัวใดอาจารย์
ค่ะ
3141
314 ที่เด็กมากของอาจารย์เนาะ
3141 เนาะ
เออ 3141 3242เท่านี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สี่หลุมนี่ล่ะลองให้เพิ่นเลือกเบิ่งเนาะ
ค่ะ เพิ่มเติมค่ะ
31
สิว่าหลายก็ให้เพิ่นเลือกเอานะผู้เพิ่นมักก็ให้เพิ่นเอา
ค่ะ
3141แล้วก็อิหยังอาจารย์
42 32
42
42
แต่ว่าเคยเข้าอยู่สองตัวหาบ่เคยได้บอกแต่ว่าลองบอกเบิ่งสุดนี่
32
ค่ะค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ให้เลือกเอาเนาะ
ให้เลือกเอาแต่ว่าคันเพิ่นมักตัวใดให้เพิ่นเอาคันบ่มักให้เพิ่นผ่านนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นแนวทางบอกให้เพิ่นเบิ่งพวก
ค่ะ
FC เพิ่นเนาะ
ค่ะเอาไปหมุนเด่นเนาะค่ะหมุน
ค่ะ
หมุนดินเบิ่งกันตัวใดมักตัวใดชอบ
เด่นตัดเด่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีส่ำนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับแนวทางตัวเลขที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณค่
แม่น
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็สิมาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ951572ค่ะอายุน้องสาวเพิ่นนี่59ย่าง60ปีเนาะค่ะเนาะ950อายุพี่สาวเพิ่นนี่67ปีค่ะท่านผู้ชม31 41 42 32นี่เป็นตัวเลขส่วนตัวของอาจารย์จงเฮงที่เพิ่นเพิ่มเติมเข้ามาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 951 572นี่เป็นตัวเลขที่เพิ่นฝันเห็นผีน้องสาวเพิ่นค่ะมาบอกเลข951 572เนาะค่ะเนาะยืนบอกอยู่หน้าบ้านค่ะท่านผู้ชม950นี่เป็นผีเอื้อยมาบอกเลขค่ะ ฝันเห็นเทิงเอื้อยฝันเห็นเทิงน้องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขอาจารย์จงเฮงค่ะก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์จงเฮงที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ